สวัสดีครับพบกับผม อีกแล้วนะวันนี้ผมก็มาแนะนำ game ที่น่าสนใจเนาะ ก็เกมนี้เป็นยังเป็น demo อยู่นะครับยังไม่ได้วางขายความน่าสนใจของเกมเนี้ยเกริ่นก่อนเลยก็คือ เป็นเกมที่พัฒนาจากอดีตผู้พัฒนา FromSoftware ครับผมก็คือเป็นหนึ่งในอดีตทีมงานเนาะของ FromSoftware ผู้สร้าง Elden Ring หรือ Dark Souls นั่นแหละ ก็เกมนี้มีชื่อว่า Rise of Rebellion นะเป็นเกมแนวจะบอกว่ายังไงดีแอคชั่น ที่เน้นการแบบว่า combat หรือว่าดวลกันตัวต่อตัวเท่าที่ลอง demo มามันเป็นแบบนั้นนะซึ่งใน demo เนี่ยจะยังไม่มีอะไรเลย UI ก็ไม่มี monster ไม่มีอะไรจะมีแค่อัศวินเนี่ยแหละครับที่ให้เราดวลสู้กับมันเรื่อยๆซึ่ง โดยรวมเนี่ยเกมเนี่ยค่อนข้างมี ระบบที่เข้าใจง่ายนะแต่ว่าควบคุมแอบยากเพราะว่าปุ่มเยอะปุ่มค่อนข้างเยอะมี ให้เรากดบล็อกกด parry อะไรอย่างนี้ซึ่งการ parry นี่ค่อนข้างยากเพราะว่ามันใช้ปุ่ม space bar ที่เราต้องกด space bar ค้างเพื่อให้บล็อกแล้วก็เราต้องส่ายเมาส์ครับใช่ครับใช้การส่ายเมาส์เพื่อให้มันปัด parry มันแอบยากไปนิดนึง ซึ่งเกมเนี่ยก็จะมีอาวุธให้เราใช้ ใน demo เนี่ยค่อนข้างหลากหลายครับก็คือดาบโล่ดาบคาตานะแล้วก็ธนูครับ โดยเราจะปลดนู่นนี่นั่นไปก็ตาม ที่ demo มันให้เราลองอะครับพอเราเล่นไปมันก็จะสอนเราใช้ดาบใช้อาวุธอะไรต่างๆเนาะ ซึ่งก็จะมีเวทมนต์ด้วยแต่เวทมนต์นี่ใช้ยากครับ อย่างที่บอกว่าเกมเนี่ยมันอธิบายระบบหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างเข้าใจง่ายแต่ว่าใช้จริงๆอ่ะหลายอย่างเนี่ยมันแอบใช้ยากเหมือนแบบว่าฟันไปมันง่ายกว่าที่จะแบบว่ามาฟันแล้วใช้เวทดีไหมใช้ธนูดีไหมอะไรเงี้ย ซึ่งเกมก็มีการโจมตีหนักการโจมตีเบาอะไรเงี้ยแล้วก็มีให้เลือกประเภท move set เป็นซ้ายขวาบนล่างหลังอะไรเงี้ยมี move set ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็แต่ละอาวุธก็มี move set ที่แตกต่างกันด้วย ในเรื่องของแอนิเมชันการออกท่าออกทางอะไรอย่างงี้เอาจริงๆเกมทำแอนิเมชันค่อนข้างดีนะครับในด้านงานภาพก็ไม่ได้แย่เลยค่อนใช้ได้แต่ก็ยังมีหลายอย่างที่มันดูแปลกๆมีดูอะไรอย่างนี้อยู่ แต่ พวกแอนิเมชันอะไรเงี้ยมันโอเคแล้วแหละแต่มันจะมีพวกแบบว่าโมเดลธนูอะไรเงี้ยครับเวลาแบบเรายิงธนูเนี่ยมันกลายเป็นว่าลูกธนูติดอยู่กับคันธนูแล้วก็พุ่งออกไปมันไม่ได้เป็นว่าเราง้างยิงจริงๆมันเลยดูแบบประหลาด แต่ว่าโอเคมันเป็น demo แล้วมันเป็น demo ตัวแรกที่เขาย้ำกับเรานักเราหนาว่าเขาอยากให้เราลอง combat ของเกมนี้ดูซึ่ง combat มันโอเคครับ combat มันสนุกอยู่มันไม่ได้ถึงกับแบบโอ้ยโคตรมันโคตรสนุกไม่ครับมันสนุกใช้ได้แต่มันไม่ได้แบบว่ายอดเยี่ยมขนาดนั้นสำหรับผมนะ Combat มันก็เรื่อยๆครับก็สนุกดี รู้สึกว่ามันยังยากไปหน่อย คือมันไม่ใช่ตัวเกมยากนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการควบคุม mapping key ที่มันยาก มันมีให้กดหลายอย่าง มันทำหลายอย่าง น่าจะมีการปรับปรุงอีกเรื่อยๆเนาะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาโหลดมาเล่นกันดูได้นะ กับ Rise of Rebellion ตัวเกมเนี่ยมันไม่มีอะไรมากหรอก ผมก็แค่อยากแนะนำว่ามันเป็นเกมที่น่าสนใจดีเกมนึงสำหรับใครที่อยากจะลองไปเล่นดูหรือว่าติดตามผลงานของอดีตทีมงานคนนี้ดูนะ เพราะว่าเกมก็ค่อนข้างน่าสนใจครับ ผมใช้เวลาเล่นไปชั่วโมงหนึ่งนะ จบ demo นานอยู่ประมาณ 53 นาทีครับ เพราะว่าผมกาก ผมสู้แล้วผมก็ตายอยู่อย่างนั้นซ้ำไปซ้ำมา คือมันตายง่ายมากนะเกมนี้มันตายง่ายมาก ศัตรูนี่อึดชิบหาย ส่วนเราตายง่ายมากอะไรประมาณนั้น ก็ไม่มีอะไรละ ใครสนใจก็ไปโหลดกันมาได้ใน Steam เนาะ เล่น demo เล่นฟรีนะครับ ก็อาจจะเจอ bug บ้างนะ ต้องเข้าใจว่าเป็น demo แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันเป็น demo ตัวแรกที่เขาอยากให้ลองระบบ combat ของเกมดูว่า เอ้ย เกมนี้มันต่อสู้เป็นยังไงอะไรยังไง มันก็อาจจะไม่มีอะไรเลยในเกมนอกจากให้ลองต่อสู้เนาะ ไม่มีของให้เก็บ ไม่มีอัปเดตตัวละคร ไม่มี UI ด้วยซ้ำ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะสำหรับคนที่สนใจ ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ถ้าใครสนใจก็ไปลองโหลดมาเล่นกันดู กับ Rise of Rebellion เนาะ วันนี้ก็มาแนะนำเกมน่าสนใจแค่นี้แหละ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ